สวัสดีครับ พบกับช่อง Med-Sci นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเราตัวแทนทีมเยอรมัน ทีมที่เป็นถึงอันดับหนึ่งของโลก จะมีหน้าตาและชื่ออะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เริ่มจากคนแรกแฟรงเกนสไตเนอร์ผู้เล่นระดับมอต้นของทีมเยอรมัน โดยตัวเขานั้นปรากฏครั้งแรกในมังงะตอนที่ 152 เขาลงเล่นคู่กับวอล์กในศึก P World ครับ เจอกับยูกิมุระคู่กับโทคุงาวะ เขาเป็นผู้เล่นระดับมอต้นชั้นนำของทีมเยอรมัน ร่วมกับเจ้าซิกฟรีด โดยหน้าตาของเขาอาจจะมีที่มามาจากแฟรงเกนสไตน์ผีไซบอร์กชื่อดังในแถบยุโรป มีสไตล์การเล่นเทนนิสหุ่นยนต์ไซบอร์ก สามารถเล็งหาจุดบอดการยืนของคู่แข่ง แล้วตีลูกไปยังจุดบอด รับลูกยากที่สุดของฝั่งคู่แข่ง บทบาทของเขาอาจจะน้อยไปหน่อย ในบรรดาผู้เล่นในทีมเยอรมัน โดยแฟรงเกนลงเล่นไปแค่ 1 แมตช์เท่านั้น ลงเล่นคู่กับวอล์กแต่ในแมตช์นั้นบทบาทของวอล์กกบบทบาทของแฟรงเกนมิดเลย ถือว่าเป็นตัวละครบทบาทน้อยที่สุดในทีมเยอรมัน แล้วก็มาที่คนที่ 2 เบอร์ตี้โบลิโซวิกวอล์กเขาเป็นหนึ่งในคู่หูมือโปรสุดแข็งแกร่งในทัวร์นาเมนต์ U17 World Cup โดยตัวเขาปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่ 230 เป็นแมตช์ระหว่างทีมเยอรมันปะทะกับทีมแอฟริกาใต้ เขาเป็นน้องชายแท้ๆของเจเกนโบลิสวิกวอล์กกัปตันมือโปรอันดับหนึ่งของทีมเยอรมัน เบอร์ตี้ได้จับคู่กับแดม่าเจอกับดุ๊กคู่กับนีโอในแมตช์รอบรองชนะเลิศ ส่วนสไตล์การเล่นจะเป็นแนว all round สามารถ control ลูกได้อย่างแม่นยำ ประสานงานกับแดม่าเป็นอย่างดี แล้วก็สามารถรับมือกับนีโอที่กลายเป็นทั้งเบียรุอิน เซอุส คามู และทีมออมรุมาได้อยู่หมัด สุดท้ายพวกเขาก็พ่ายแพ้ไปแค่นิดเดียว แล้วต่อมาคนที่ 3 แดงมาชไนเดอร์ เขาเป็นผู้เล่นที่มีความสูง 223 เซน เป็นส่วนสูงมากที่สุด เป็นรองแค่ซึกิจากทีมญี่ปุ่นเท่านั้น แดงมาเป็นนักกีฬาเทนนิสระดับมือโปร โดยตัวเขาจะจับคู่กับเบอร์ตี้ เป็นคู่มือโปรสุดแข็งแกร่ง แดงมามีความสามารถขยายตัวเองให้ใหญ่โตราวกับคนยักษ์ คล้ายกับโจจิจากเรื่องนารูโตะ ซึ่งแอดว่าอาจารย์คงได้รับแรงบันดาลใจจากตัวละครนี้แน่ แดงมาสามารถประสานงานร่วมกับเบอร์ตี้เป็นอย่างดี ในแมตช์ที่เขาลงเล่นเจอกับดุ๊กคู่กับนีโอ เล่นงานนีโอที่กลายเป็นเบียร์อินแย่ขนาดนั้นเลย แล้วยังมีท่าประสานงานร่วมกับเบอร์ตี้อีก อย่างท่า Satellite Perspective เป็นท่าที่ทั้งสองนั้นจะใช้ sense ร่วมกัน ในการหา blind spot จุดบอดของฝ่ายตรงข้าม ถือได้ว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่มีความสามารถโกงมากเลยทีเดียว แล้วก็มาถึงคนที่ 4 อัลเมอร์ซิกฟรีดผู้เล่นระดับมอต้นของทีมเยอรมัน โดยตัวเขาเป็นอันดับหนึ่งใน academy ของทีมเยอรมัน มีนิสัยชอบยั่วยุฝ่ายตรงข้าม และมีนิสัยที่ก้าวร้าวอีกต่างหาก ซิกฟรีดเป็นตัวละครต่างชาติคนแรก ที่ปรากฏตัวออกมาแข่งขันกับทีมญี่ปุ่น ตัวเขานั้นรู้สึกโกรธและไม่พอใจเป็นอย่างมากที่จู่ๆวอล์กได้พาเทสึกะคุนิมิสึคนญี่ปุ่น มาเป็นตัวแทนทีมเยอรมัน ทั้งๆที่ตัวเขานั้นพยายามอย่างหนักเพื่อจะได้เป็นตัวแทนเยอรมัน โดยเจ้าซิกฟรีดได้ลงเล่นคู่กับบิสมาร์คเจอกับฟูจิคู่กับดุกในแมตช์ P World Cup กับทีมญี่ปุ่น แต่อาจจะเปิดตัวไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ โดนดุกใช้ท่าดุกโฮมรัน อัดไปที่ตัวเขาจนกระเด็นปลิวไปที่ถึงอัศจรรย์คนดูทำให้ช่วงแรกนั้น เจ้าซิกฟรีดหายไปจากเกมเลย แล้วก็มีบทบาทช่วงท้ายเกม แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว โดนทีเด็ดของฟูจิและดุกทำให้ในแมตช์นี้ซิกฟรีดและบิสมาร์คได้รับความพ่ายแพ้ไป จากนั้นในรอบรองชนะเลิศ ซิกฟรีดได้ลงเล่นคู่กับบิสมาร์คตามเดิม เจอกับคิริฮาระคู่กับทาเนกาจิมะแค่เริ่มมาเจ้าซิกฟรีดก็ได้เข้าไปหาเรื่องคิริฮาระเล่นเอาคิริฮาระของขึ้นเลยทีเดียว ส่วนการแข่งขันในช่วงแรก กลายเป็นว่าสองคนนี้ได้ไล่ตีโต้กัน ซิกฟรีดจู่ๆได้เข้าสู่สภาวะไร้ที่ติเฉยเลย ส่วนคิริฮาระก็ไม่ยอมแพ้เช่นกัน ได้เข้าสู่โหมด Angel คิริฮาระ speed ความเร็วเพิ่มขึ้นไปอีกเท่าตัว การแข่งขันเป็นไปอย่างสูสี จนทั้งสองฝ่ายหมดสติกันไปทั้งคู่ สุดท้ายกลายเป็นทีมญี่ปุ่น เอาชนะไปได้ในที่สุด แล้วมาถึงคนที่ 5 ไมเคิลบิสมาร์ค เขาเป็นรองกัปตันมือโปรของทีมเยอรมัน อดีตเขาเคยเป็นนักแข่งรถฟอร์มูล่าวันมืออาชีพ และวอลก็ได้เข้ามาทาบทามเขาให้ฝึกฝนเล่นกีฬาอาชีพเทนนิส โดยให้เหตุผลว่าตัวบิสมาร์คมีสายตาอย่างเฉียบคม และมีพรสวรรค์เป็นอย่างมาก ด้วยสายตาของเขาที่มีความเฉียบคมจากกีฬาแข่งรถ จะช่วยเขาตีลูกได้อย่างแม่นยำ 100% บิสมาร์คนั้นปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่ 142 เป็นแมตช์ที่เขาลงเล่นคู่กับเจ้าซิกฟรีด การแข่งขันนั้นไม่ทันไรซิกฟรีดก็โดนดุกโฮมรันอัดเข้าไปเต็มๆทำให้บิสมาร์คต้องมาแข่งแบบ2ต่อ1กับดุกและฟูจิ ซึ่งเขาก็สามารถแข่งกับ2คนนี้ได้อย่างสูสี โดยตัวเขานั้นได้ตีลูกโยกซ้ายโยกขวา เพื่อไม่ให้ดุกนั้นใช้ power เทนนิส แต่กลับโดนทีเด็ดจากเทนนิสรูปแบบโจมตีใหม่ของฟูจิ เลยทำให้ตัวเขานั้นได้รับความพ่ายแพ้ไป แล้วบิสมาร์คก็ปรากฏตัวอีกครั้งในรอบรองชนะเลิศ ลงเล่นคู่กับซิกฟรีด เจอกับคิริฮาระ คู่กับทาเนกาจิมะ เริ่มเกมมาเหมือนจะเป็นศึกระหว่างคิริฮาระกับเจ้าซิกฟีดไล่บีกันตั้งแต่ต้นเกม จนทั้งสองคนนั้นหมดแรงและวูบไป กลายเป็นศึกรุ่นใหญ่ระหว่างบิสมาร์กกับทาเนกาจิมะทั้งสองคนนั้นแข่งขันกันอย่างดุเดือด ทาเนกาจิมะได้ใช้ท่าอิซุมุหักล้างความรุนแรงของลูก ส่วนบิสมาร์กก็ได้ตีลูกอย่างแม่นยำจนท้ายเกมคิริฮาระกับเจ้าซิกฟีดกลับเข้าสู่สนามอีกครั้ง ซึ่งทางบิสมาร์กและซิกฟีดสามารถใช้ซิงโคร่วมกันได้ แถมไม่ใช่ซิงโคธรรมดาซะด้วย สามารถสร้างขอบเขตการดำรงอยู่ โดยสร้างภาพเสมือนตนเองออกมาได้ ถือว่าเป็นตัวละครที่มีความเก่งกาจมากเลยทีเดียว แล้วก็มาถึงผู้เล่นคนที่ 6 อย่างควาผับหรือ QP เสนาธิการแห่งทีมเยอรมัน เขาได้เข้าเรียนเทนนิสที่สมาคมเทนนิสเยอรมัน ตั้งแต่อายุ 5 ขวบ แล้วเคนเรนดอลโค้ชของทีมเยอรมัน เห็นความสามารถเลยชักชวนให้ QP ฝึกฝนพิเศษเข้มข้นอย่างหนักทำให้เขาเป็นทั้งผู้เล่นและสตาฟคอยวางแผนการเล่นให้กับทีมเยอรมัน โดย QP ปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่ 135 แล้วได้ลงเล่นคู่กับเทสกะ เจอกับอาตเบะคู่กับอีริเอะในศึกการแข่งขันกระชับมิตร P World ครับ ส่วนการแข่งขันจบไปอย่างรวดเร็ว 6-0 เกม QP แทบไม่แสดงฝีมืออะไรออกมาเลย จากนั้น QP ก็ปรากฏตัวอีกครั้ง ในศึกการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ เจอกับโอนิ โดย QP มีทักษะการตีลูกอย่างแม่นยำ จากการฝนกับเคนเมื่อ 12 ปีก่อนทำให้ไล่บี้โอนิในเซตแรกไปได้ โอนิเลยงัดสภาวะไร้ทิฏฐิมาตอบโต้กับ QP แต่ QP ก็สามารถใช้สภาวะไร้ทิฏฐิได้เช่นกัน แถมยังมีความรุนแรงมากกว่าโอนิซะด้วย เล่นเอาโอนิข้อมือหักเลยทีเดียว แต่ช่วงโค้งสุดท้าย ทั้งสองคนนั้นแข่งขันกันอย่างดุเดือด แล้วก็เป็น QP ที่สามารถเบียดเอาชนะโอนิไปได้ในที่สุด แล้วก็มาที่ผู้เล่นคนที่ 7 ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลย เป็นเทสกะคุนิมิสึซึ่งเขานั้นต้องมาอยู่ทีมเยอรมัน เพื่อมาทำตามความฝันของตัวเอง เทสกะนั้นได้รับเชิญให้มาฝึกฝน ให้เป็นมือโปรเทนนิสที่เยอรมัน หลังจากเสร็จศึกระหว่างเซงาคุกับเฮียวเท แต่ตอนนั้นเทสกะยังไม่ได้ตอบรับคำเชิญใดๆ จนถึงภาค 27 ยามาโตะอดีตกัปตันของเรียนเซงาคุได้ให้คำแนะนำกับเทสกะว่าถึงเวลาที่ต้องทำตามความฝันของตัวเองได้แล้ว จากนั้นเทสกะก็ได้ตอบรับคำเชิญ แล้วก็ออกจากค่าย U17 ญี่ปุ่นไป เมื่อเทสกะเดินทางมาถึงที่เยอรมัน1เดือนก่อนศึกเวิลด์คัพ เทสกะได้เดินทางมาคัดตัว เพื่อจะเป็นหนึ่งใน partner ร่วมฝึกซ้อมกับวอล์กจากผู้สมัครราวๆ 40 คน โดยวอล์กนั้นต้องการ partner ที่จะมาฝึกซ้อมร่วมกับเขาเพียงแค่ 4 คนเท่านั้น แล้วเทสกะก็ได้ใช้เทสกะโซน สร้างอาณาเขตพื้นที่เป็นวงกลม โชว์ต่อหน้าวอล์กและวอล์กก็ได้บังเอิญเดินผ่านมาเห็นพอดีถึงกับอึ้งเลยเข้ามาพูดคุยกับเทสึกะโดยตรงแล้วจากนั้นวอล์กก็ได้ชวนออกไปวิ่งรอบเมืองด้วยกันเมื่อทั้งสองคนนั้นวิ่งรอบเมืองเสร็จวอล์กเลยชวนเทสึกะมาฝึกซ้อมแข่งตีโต้ลูกด้วยกันซึ่งเทสึกะก็ได้โชว์เทสึกะโซนและเทสึกะแฟนทอมต่อหน้าวอล์กแล้วปูเกอร์ผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ให้กับเหล่ามือโปรเทนนิสชื่อดังก็ได้เห็นฟอร์มของเทสึกะเลยอยากเข้ามาสนับสนุนสปอนเซอร์ให้กับเทสึกะวอล์กเลยแนะนำให้เทสึกะนั้นลงแข่งขันให้มากกว่านี้เพื่อต่อยอดเป็นประสบการณ์ให้เป็นมือโปรเทนนิสได้ง่ายยิ่งขึ้นเทสึกะเลยได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขัน U17 World Cup ในฐานะผู้เล่นของทีมเยอรมันซึ่งแมตช์แรกในศึก World Cup เทสึกะจะต้องมาเจอกับทีมญี่ปุ่นเป็นการแข่งขัน P World Cup กระชับมิตรเทสึกะลงเล่นคู่กับ QP เจอกับอาโตเบะคู่กับอิริเอะการแข่งขันนั้นจบไปอย่างรวดเร็วด้วยฟอร์มสุดยอดและความโหดของเทสึกะ 6-0 เกม แล้วต่อมาเทสึกะก็ได้ลงแข่งขันเจอกับกัปตันทีมแอฟริกาใต้นามว่าชิกยาบองกาซึ่งก็สามารถเอาชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่ ซึ่งในตอนนั้นเทสึกะได้โชว์ผลการฝึกตนทั้งร้อยชนิดสมบูรณ์แบบออกมาด้วย จากนั้นทีมญี่ปุ่นก็ได้เข้ามาปะทะกับทีมเยอรมันอีกครั้งในรอบรองชนะเลิศเทสึกะลงแข่งในฐานะเดี่ยวมือสองเจอกับยูกิมุระเซจิบุตรแห่งเทพเจ้าถือว่าเป็นแมตช์ที่ปะทะกันยาวนานมากถ้าทุกๆคนตามในมังงะก็เกือบๆครึ่งปีกว่าเลยที่สองคนนี้แข่งขันกัน เริ่มเกมมาเทสึกะนั้นได้เปิดฉากบุกก่อนได้เข้าสู่สภาวะไร้มิติโจมตีใส่ยูกิมุระการแข่งขันช่วงแรกเป็นไปอย่างสูสีแต่ยูกิมุระเตรียมวิธีการรับมือสภาวะไร้มิติมาแล้วเลยโต้กลับและสามารถเอาชนะเซตแรกไปได้ 7-5 เกม ส่วนเซตที่ 2 เปิดมายูกิมุระได้ใช้เทคนิค Mirage Mirror ขึ้นนำเทสึกะไปอย่างรวดเร็ว 3-0 เกมเทสึกะเลยงัดเทสึกะแฟนทอมผสมกับเทสึกะโซนกลายเป็น Ultimate Zone สุดแข็งแกร่งกลายเป็นเซตที่ 2 นั้นกลายเป็นว่าเทสึกะได้พลิกแซงเอาชนะไปได้ 6-3 เกม เข้าสู่เซตที่ 3 เป็นเซตที่สูสีเป็นอย่างมากเริ่มแรกมาเทสึกะนั้นอาจจะออกนำไปก่อน 4-0 แต่ยูกิมุระก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆฮึดสู้ไล่ตีตื้นมาเป็น 4-1 จนรูปเกมกลายเป็น 5 เท่าสุดท้ายก็จบไปด้วยเทสึกะนั้นเฉือนเอาชนะยูกิมุระไปได้ในที่สุดแล้วก็ผู้เล่นคนสุดท้ายเจเกนโบริสวิตวอล์กกัปตันทีมเยอรมันเขาได้ขนานนามว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วก็เป็นหนึ่งในสามมือโปรเทนนิสที่แข็งแกร่งมากที่สุดตัววอล์กนั้นมีความเก่งกาจเป็นอย่างมากเขาเป็นคนคอยแนะนำการเล่นของเทสึกะจนเทสึกะนั้นสามารถควบคุมเทสึกะโซนและเทสึกะแฟนทอมได้อย่างชำนาญจนเกิดเป็นท่า Ultimate Zone ขึ้นมา ซึ่งเขานั้นเป็นกัปตันคนแรกที่ทีมญี่ปุ่นได้ลงแข่งขัน โดยในแมตช์นั้นวอล์กได้ลงเล่นคู่กับแฟรงเกนเจอกับโทคุงาวะ คู่กับยูกิมุระ ซึ่งวอล์กก็สามารถรับมือ2คนนี้ได้อย่างสบายๆ แล้วได้ใช้ท่าเกลียวแห่งการล้างบาปโจมตีใส่โทคุงาวะและยูกิมุระจนต้านทานไม่ไหว แล้วก็พ่ายแพ้ไป แล้วการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ วอล์กนั้นในลงเล่นเดียวมือหนึ่งต้องมาเจอกับเบียร์อิน ซึ่งการแข่งขันนั้นเบียร์อินสู้วอล์กไม่ได้เลย เบียร์อินเลยงัดท่าอารยวิญญาณ speed ตัวเองอย่างรวดเร็ว จนวอล์กเริ่มโดนไล่ต้อนบ้าง วอล์กเลยโชว์โหด ได้ใช้ท่าไม้ตายอย่างท่า โซนแห่งการล้างบาป สร้างลมพายุหมุนทั่วทั้งสนาม สามารถป้องกันการโจมตี แถมยังสามารถพัดให้คู่แข่งปลิวกระเด็นได้อีกแหม่อะไรจะเวอร์ขนาดนั้น สุดท้ายเบียร์อินได้ทุ่มเทสุดชีวิต เฉือนเอาชนะวอล์กไปได้ในที่สุด ก็ถึงแม้ทีมเยอรมันจะตกรอบไปแล้ว แต่บทบาทของทีมเยอรมันยังมีอยู่นะครับ ในตอนล่าสุดตอนที่ 353 Prince of ยากินิกุศึกการแข่งขันชิงแชมป์กินเนื้อย่างระดับโลก อันนี้พวกเราก็ลองเข้าไปอ่านกันได้เลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลตัวละครของทีมเยอรมันแบบจัดเต็มจัดหนัก รวมทั้งความสามารถด้วยนะครับผมอันนี้แก๊สก็ได้รวบรวมข้อมูลมาเลยนะครับแล้วถ้าใครต้องการให้แอดลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือจะมาพูดคุยกันได้นะครับผมอันนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดหน่อยนะครับแล้วก็มีเพจด้วยนะครับเพจชื่อว่า Med-Sci มังงะแอนด์ช็อปนะครับอันนี้ก็ฝากด้วยนะครับผมก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์เพจหน่อยนะครับอันนี้แอดก็เพิ่งทำไปสักสัปดาห์หนึ่งละก็ฝากพวกเราหน่อยนะครับต่อมาแล้วครับเดี๋ยวแอดจะมาอ่านคอมเมนต์ spoil มังงะตอนที่ 72 แล้วก็อัปเดตการฉายอนิเมะในภาค World Cup ที่แอดได้ทำ2คลิปไปก่อนหน้านี้เนาะเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์กันเลยนะครับเริ่มมาที่คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่า teaser ดูได้ที่ไหนครับอ๋อ teaser นะครับให้ดูใน YouTube ของเราเซยูนะครับเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ตรงนี้เลยนะครับผมหรือจะพิมพ์ว่า Prince of Tennis หรือ New of Prince of Tennis นะครับภาค World Cup ก็น่าจะขึ้นมาพอสมควรนะครับอันนี้ก็ลองไปพิมพ์ตามที่แอดบอกได้เลยนะครับก็จะเป็นตามนี้นะครับผมต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่บอกว่ากรกฎาภาคไทยรอต่อไปอีกเป็นปีใช่ไหมครับอ๋อหมายถึงว่ากรกฎานี่คือจะเป็นการฉายอนิเมะภาค World Cup ใช่ไหมครับส่วนภาคไทยจะเป็นยังไงอ๋อหมายถึงคิดว่าจะเป็นปีใช่ไหมอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับโอกาสนะครับผมเพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับว่าถ้าในไทยนะครับใครซื้อลิขสิทธิ์ไปเงี้ยอย่างเช่นพวกแอปต่างๆเช่นแอป Bilibili หรือ AIS เนี่ยถ้า AIS Play ซื้อลิขสิทธิ์ไปนะครับก็จะดีหน่อยนะครับก็คือได้ภาคไทยไปเนาะเดี๋ยวถ้าเป็นแอปอื่นๆอาจจะเป็นซับไทยเงี้ยอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับโอกาสนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ที่แอดดูจากการ์ตูนดังๆเนาะก็ต้องหลายเดือนเหมือนกันนะกว่าที่จะได้ดูแบบภาคไทยเนาะพวกเราก็ดูซับไทยไปคร่าวๆก่อนนะครับอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าโอกาสเข้าไทยนะครับจะมาที่ช่องทางไหนเนาะก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้ามียังไงเดี๋ยวแอดจะอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่บอกว่าโทคุงาวะหายไปเลยนะครับโอ้โหบทของโทคุงาวะนะครับโอ้โหอันนี้ดูเลยครับรอดูในรอบชิงอย่างแน่นอนครับเพราะว่าในมังงะล่าสุดครับตอนที่355ครับนี่โทคุงาวะนะครับจะเจอต่อหน้ากับเรียวกะแล้วก็อามาเนโร่นะครับตอนนั้นโทคุงาวะจะอยู่กับเรียวมะด้วยนะครับแอดคิดว่านะครับมีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับว่าโทคุงาวะครับจะได้ลงแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศอย่างแน่นอนครับที่เจอกับทีมสเปนนั่นเองครับนี่ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าโทคุงาวะครับจะลงแข่งขันแล้วเจอกับใครในทีมสเปนนะครับนี่ก็ต้องรุ้นกันต่อไปนะครับต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่บอกว่าตอนไหนพระเอกจะออกโรงอ๋อหมายถึงที่แอดทำ spoil มังงะใช่ไหมครับผมก็อีกประมาณสัก10กว่าตอนนะครับก็คือหลังจากจบแมตช์ยานางิเรนจิคู่กับโมรินะครับก็ต้องต่อจากคู่นี้เลยนะครับก็อีกประมาณสัก10ตอนได้มั้งแล้วก็บทบาทของเรียวมะก็จะหายไปนิดนึงแล้วก็รออีกทีจะเป็นรอบชิงนะครับผมรอบชิงก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเรียวมะนะครับจะแข่งขันกับใครระหว่างอามาเนโร่กับเรียวกะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะเจอเรียวกะก็สูงนะถ้าตามจากคำพูดของเรียวกะเนี่ยแอดคิดว่าก็มีความเป็นได้ว่าจะเจอกับเรียวกะก็ได้อันนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่ารอบชิงจะเป็นยังไงนะครับต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์สุดท้ายกันเนาะบอกว่าเรียวกะตอนนี้สามารถไต่ขึ้นระดับโลกได้ยังครับแอดถ้าไม่ตายโหดนะแอดแล้วถ้าเจอกับคามูแอดคิดว่าจะชนะไหมครับอ๋อเรียวกะใช่ไหมครับถ้าดูจากสไตล์การเล่นของเรียวกะนะครับคล้ายๆกับ street tennis เนาะคือหมายความว่าไม่ได้เป็นเทนนิสมือโปรอะไรหรือว่าลงแข่งในมืออาชีพอะไรแต่ว่าแอดคิดว่ามีฝีมือที่เก่งกาจแน่ๆครับเพราะว่าเขาสามารถเอาชนะลาฟได้อย่างสบายๆเลยขนาดที่ว่าลาฟน่ะเอาชนะอามาเดอุสได้นะครับแอดคิดว่าเขาน่าจะมีฝีมือที่กับใกล้เคียงกับมือโปรละอาจจะใกล้เคียงกับวอล์กหรืออาจจะเหนือกว่าด้วยซ้ำอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่ารอบชิงชนะเลิศนะครับเรียวกะจะแสดงอะไรออกมาให้เราดูกันเนาะอันนี้ต้องรอดูกันต่อไปนะครับส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ